ธรรมชาติทั้งหลายเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น ไม่สามารถไปสรุปได้ว่าเขาเป็นอะไรเพราะถ้าเราไปสรุปว่าเขาเป็นอะไรมันจะกลายเป็นความคิดตัวใหม่ขึ้นมาไปปรุงแต่งให้ค่าทันทีเลย สมมุติจะเกิดขึ้นมาตัวตนจะเกิดขึ้นมาทันที ปราชญ์ผู้มีปัญญาผู้ที่แจ้งในธรรมแล้วเนี่ยท่านรู้แจ้งในความข้อนี้เลย ว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นวิมุตติมันพ้นไปจากสมมุติมันพูดอะไรไม่ได้เลย มีแต่มนุษย์มาเชื่อว่าสิ่งนี้เรียกว่าการพูดจริงๆแล้วตอนเนี้ยมันเป็นเพียงอาการกระเพื่อมของจิตจากจิตสู่จิตแค่นั้นเอง มันไม่มีใครพูดเพราะมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าการพูดเป็นยังไง พวกเราเข้าใจตรงนี้ได้ไหมว่า สิ่งนี้ถ้าเราไม่ไปสรุปให้ค่าว่ามันเป็นอะไรมันจะกลายเป็นอะไรบางอย่างแค่นั้นเอง เหมือนกับเรามองกวาดสายตาจากซ้ายไปขวามองกวาดสายตาดูให้ทั่วเลย มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันมันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นที่รู้ที่กวาดสายตาจากซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายเนี่ย มันมีแต่รู้อย่างนั้นอย่างนั้นด้วยธรรมชาติของจิต มันไม่มีใครไปรู้นะไม่ต้องพยายามที่จะไปรู้นะพวกเราลองกวาดสายตาจากซ้ายไปขวา กวาดไปให้ทั่วมองไปบนฟ้ากวาดสายตาไปรอบโลกใบนี้เลยลองกวาดสายตาไปดู ไม่ต้องใช้สมอง กวาดสายตาไปธรรมดาเลย พวกเราจะเจอแต่ความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์แห่งจิต พวกเราจะเจอความบริสุทธิ์ ที่ไม่มีใครสร้างมันขึ้นมา มันมีอยู่บริบูรณ์อยู่สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเลย พวกเราลองมองดีๆไม่ต้องไปตั้งใจมองนะ ไม่ต้องไปตั้งใจมองไปตั้งใจไม่คิดไม่ต้อง พวกเราแค่กวาดสายตาธรรมดาธรรมดาเนี่ย พวกเราจะเจอแต่ความว่างเปล่าใส บริสุทธิ์แล้วมันก็สงบ แล้วมันก็ร่มเย็นอยู่ภายใน แล้วมันก็ไม่มีเรื่องราวใดๆมันไม่มีสุขมันไม่มีทุกข์มันไม่มีเรื่องราวใดๆมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา มันไม่มีกาลเวลา มันพ้นไปจากการปรุงแต่งโดยสิ้นเชิงเลย